สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ยังถกเถียงกันอยู่ครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นถดถอยทางเทคนิคหรือว่าถดถอยในความเป็นจริง แบงก์ชาติก็ดีรัฐบาลก็ดีก็ออกมาพูดตรงกันครับว่า ถือว่าเป็นการถดถอยเศรษฐกิจตามเทคนิคเท่านั้นเพราะว่าในความเป็นจริงนั้น ไม่ได้ติดลบ2ไตรมาสหมายถึงอัตราโตของ GDP แต่เนื่องจากว่าเมื่อปลายปี 2554 มีน้ำท่วมใหญ่ฉะนั้นพอถึง อีกปีหนึ่งการเติบโตของเศรษฐกิจก็ไม่สามารถที่จะติดลบได้มากกว่านี้แปลว่าจริงๆแล้วไม่ติดลบแต่เพราะมีความผิดปกติของน้ำท่วม เศรษฐกิจ หดหายไปเยอะ ฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันไตรมาสต่อไตรมาสแล้วก็อาจจะตัวเลขจริงๆอาจจะลดแต่ว่าต้องดูความไม่ปกติของเศรษฐกิจด้วย เอาเป็นว่าต้องดูไตรมาส 3 และ 4 ครับ ถ้าไตรมาส 3 และ 4 ฟื้นจริงอย่างที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือรัฐบาลบอกกล่าวแล้วก็ทั้งปีก็น่าจะไม่ติดลบครับเอาเป็นว่านั่นคือการถดถอยทางเทคนิคก็แล้วกันแต่ว่าที่ถดถอยอย่างไม่เทคนิคหรือคือถดถอยจริงจังนั่นก็คือการเมืองครับการเมืองไทยนี่ถดถอย ไม่ใช่เรื่องเทคนิคแน่นอนครับเป็นเรื่องภาคปฏิบัติ เรื่องที่เกิดขึ้นในสภาก็ดีคุณภาพของนักการเมืองก็ดีการพยายามจะแก้กฎกติกาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ดีล้วนแล้วแต่ ยืนยันชัดเจนว่าเป็นความถดถอยทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ไม่น้อยไปกว่าเศรษฐกิจ ถดถอย เพราะว่าถ้าการเมืองถดถอยแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ไปด้วยครับ เศรษฐกิจจะเดินไปได้ดีเมื่อการเมืองมีกติกาและมีคุณภาพ ภาวะถดถอยจึงเกิดขึ้นกับการเมืองจริงๆส่วนเศรษฐกิจนั้นต้องพิสูจน์กันในไตรมาส 3 และ 4 อีกรอบหนึ่งครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม